หลังนิสสันเปิดตัวนาวาร่า Minorchange ไปก่อนหน้านี้ ก็มีแผนเปิดตัว SUV พื้นฐานเดียวกัน อย่าง Nissan TERRA Minorchange 25 พฤศจิกายนนี้ในตะวันออกกลาง ซึ่งคาดว่าจะทำตลาดในไทยช่วงปี 2021 แต่ก่อนจะถึงวันนั้น นิสสันเปิดตัว Terra Model Year 2021 ส่งท้ายก่อนปรับโฉมในเมืองไทย Nissan TERRA Model Year 2021 จะมีการปรับอุปกรณ์ใหม่ รวมถึงการตกแต่งตัวรถเล็กน้อย ซึ่งภายนอกจะได้กระจังหน้า V-Motion จากโครเมียมจะเป็นสีดำ พร้อมตะแกรงรังผึ้งสีดำเช่นกัน ติดตั้งสปอยเลอร์หลังเป็นมาตรฐานทุกรุ่น ส่วนนอกนั้นยังคงไม่ต่างไปจากเดิมนะครับ ทั้งไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้ว พร้อมยาง 255/60 ส่วนภายในจะได้เบาะนั่งหุ้มหนังสีดำใหม่ หน้าจอสัมผัส 8 นิ้วใหม่ รองรับ Apple CarPlay Android Auto Nissan Connect มาพร้อมการตกแต่งกรอบเครื่องเสียง กรอบฐานเกียร์ และแผงข้างประตู จากสีเงินจะเป็นสีเข้ม นอกจากนี้ยังมีหน้าจอ 11 นิ้ว สำหรับผู้โดยสารตอนหลังมาให้เช่นเดิม ความปลอดภัยจะได้ถุงลม 6 จุด เตือนเมื่อรถออกนอกช่องทาง แจ้งเตือนจุดอับสายตา กล้องมองภาพรอบทิศทาง ตรวจจับวัตถุเคลื่อนไหวรอบคันเป็นต้น ขุมพลังจะเป็นตัวเดิมนะครับ คือดีเซล 2.3 ลิตรทวินเทอร์โบ ให้กำลัง 190 แรงม้าที่ 3,750 รอบต่อนาที เกียร์อัตโนมัติ 7 สปีด สำหรับราคาของโฉมปี 2021 ตัวเริ่มต้น 2.3V ราคา 1,299,000 บาท ถูกลง 17,000 บาท